เป็นเงินก่อนว่าหนูสิลดได้เท่าไหร่
นักท่องเที่ยวก็มาเยอะนะพี่น้องครับ นักท่องเที่ยวมาเยอะมากเลย
3
ซื้อปลา
5
คุณแม่มาจากไหนจ้า
มาจากสุรินทร์มางาน
สุรินทร์บ่โอ
จะมางานก็เลยแวะมา
้พี่น้องครับ ครับ
525 บาทแล้ว500ทวน
500คนละ250เอาไปละ
บอก
โอ้ยคนละคนขอโทษไปเลยบ้างนะ
เป็นไรครับ
ไปหากับเพิ่นจังได๋เพิ่นมาถ่ายรูป
คึกคักคึกคัก
ไปยืนอยู่ด้านข้าง
คุณแม่เขามาจากจังหวัดสุรินทร์นะครับผม
คนละ250
คุณพ่อมาจากสุรินทร์ นักท่องเที่ยวมาเยอะวันนี้ครับผมมาซื้อของ
ไปเลยบ้างนะเห็นภาษาเมื่อกี้มีสาม
จ้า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 
หัวแต่จะไม่เอาไข่
คุณแม่มาจากสุรินทร์เนาะมาซื้อปลาเนาะ
มันเป็นปลาตัว
พี่น้องครับเชิญชวนได้พี่น้องเด้อมาตลาด
อันนี้มีแต่ของ
ปลาสดของเขื่อนอำเภอราษีไศลครับผมวันนี้ คึกคักเลยวันอาทิตย์ครับผมไป พาพี่น้องครับไปเบิ่งกันเด้อพี่น้อง นักท่องเที่ยวมาจากจังหวัดสุรินทร์ครับผม นี่คือเขื่อนอำเภอราษีไศลครับผม เชิญชวนพี่น้องครับที่ว่าอยู่ในละแวกนี้ ในละแวกของ ฝายราษีไศลนะครับผม ปลามีตลอดพี่น้องครับ วันนั้นก็สิเป็นไอ้แหล่งท่องเที่ยวนั่งกินกาแฟได้ก็เขามี ร้านค้าของไอ้สวัสดิการของไอ้ทั้งเขื่อนเขาน่ะ นั่งฟรีพี่น้องครับ นั่งฟรีแต่ว่าก็ซื้อของในร้านเพิ่นนั่นล่ะมานั่งเฮือนล่ะพี่น้องครับ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์บ่ต้องเอามาเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องอย่าครับ อมมันในปากมาอมมันในปากนะครับผมพี่น้อง หูกันอยู่ครับผม ไป มื้อนี้คึกคักพี่น้องครับฮาดเป็นไง
หมัน
คือบ่ หมาเนาะมื้อนี้ป้าขึ้นบ่
หมัน มันบ่ค่อยมีหรอกครับ
ขึ้นบ่ป้ามื้อนี้ขึ้นบ่
บ่หลาย
พอได้เห็นบ่
ครับโต๊ะสองโต๊ะนี่ละ
แสดงว่าโต้สองโต้แสดงว่าได้เนี่ยนี่เขา เวลา เซียนป้าสิบอกว่าโต้สองโต้นี่แสดงว่าเขาได้กันพี่น้องครับเขาบ่ได้ ตัวดอก คันว่าได้หลายนี่ มันก็ เอาไปเด้อพี่น้องเด้อสินะ นี่แหละครับพี่น้องครับ ซักเยอะกับปลานะ มือเศร้าเขาได้หลายพี่น้องครับเขาได้เขาหาบขึ้นไปเป็น หลายเติบนะ แต่ช่วงบ่ายมานี่เมื่อกี้ถามไอ้แล้วว่าคุณนะ นั่งอยู่ต้นไหนต้นย้อนนะเพราะว่าเรามันเริ่มเบาแล้วเพราะว่า ป้ามันนอนเนาะ แต่มื้อเช้าเขาได้พี่น้องครับเขาได้หลายเติบอยู่มื้อเช้า เอา ชักเขยอกับปลาเนี่ยล่ะ ร้อน ร้อนปะ เอา ฟังคุณนะพี่น้องเดี๋ยวผมย่างไปฟังคุณอีกรอบหนึ่งอันนี้ผมอยู่ฟังทั้งไอ้สำนักงานนะพี่น้องครับ น้ำก็เลยปล่อยเต็มประตูระบายน้ำแล้วตัวนี้ อันนี้เบ็ดนี่เขาเรียกเบ็ดสิ่งนรกเขาจะเกาะหาปลาเนาะพี่เนาะเกาะมันบ่ เกาะโตเนาะเกาะโตปลาเอานะ สูบหญ้าขึ้นจังหวนๆสูบหญ้าขึ้นจังหวนถือว่าล่ะ
เมื่อยครับ
เมื่อยบ่ ห่วยหมูสอบก็ได้อยู่เนาะ เอาบ่ว่ากันครับผม เฮ้ยปีที่แล้วบ่แม่นแนวนี้เนาะ ปีที่แล้วพี่น้องครับปีที่แล้วบ่แม่นแนวนี้นะปีที่แล้วนี่ปลดจังเดียวเลยปลดปลาปีนี้มันก็ธรรมดานะพี่น้องครับ
เขาเล่นยังก็ติดไว้แล้ว
ผมคิดว่าอีกบ่เกินอาทิตย์หน้าเนี่ยมันน่าจะขึ้นว่าป้าจะขึ้นนะขึ้นมาจากน้ำโขงนะ
ขึ้นอยู่ขึ้นมาแล้ว
เนาะ ฮะ
ขึ้นมาแล้ว
เหลือมาเห็นบ่นานเห็นบ่พยักหัวปุ๊บปั๊บเลย ล่อพุ่นน่ะ เออเอา
จะรถถัง
แม่นบ่
จะรถถัง
มันขึ้นพุ่นน่ะมันขึ้นทั้งพุ่นเนี่ยมันกระโดดเห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่ พุ่นจุ่ม เออเอา นี่นะครับรายงานจาก สถานการณ์นี่แหละ ปีละเทือปีละเทือปีละเทือ เอา รอไม่เบิ่งรอเบิ่งเอารอเบิ่งโซ่ฟอร์มนะ โอ้ยโซ่กล้ามไอ้ที่มาสองคนเนี่ยออกช่องเนี่ยโชคดี YouTube Thailand เนี่ย ช่องโชคดี YouTube Thailand นี่ช่องง่วเนี่ย <laughs> มาถ่ายปลา หมอหมาเลยบอกว่านี่อ้าว โอ้ เดี๋ยวได้ฟับโอ้ยพี่น้องพี่น้องพี่น้องโอ้ยบักลาบักลาบักลาโอ้ยมาจากไหนเงี้ยยังลูกนะ
เนี่ยสำลีครับ
เงี้ยสำลีป่ะคุณน่ะ ได้บักโต้หนึ่งเลยเนี่ย มันก่อเองหรือมันกินเองหรือ
มันกินเอง
โอ้โหเต็มเป้าอาญาเลยพี่น้องครับผม นั่นแหละพี่น้องครับผม มาเด้อพี่น้องเด้อ มากับ เวลากับมาเวลามานะครับพยายามพก ไอ้ เอียงวะ ลืมสิบอกเราเมื่อกี้นะ เราเบี้ยมือเขาว่าขายได้พี่น้องเด้อซื้อมาหากินเองนะ ซื้อมากินเองนะ เออคุณนะ ใช่ละ โอ้ นี่ก็ได้วะปรากฏ กดนี่แซ่บไหมเนาะแกง อุ้ย แม่งเครื่องห่อนวะ นั่นพี่น้องเหยื่อสำลีเขาเอิ้นเหยื่อสำลีบ่ โอ้ เอ้า หานี่คือจังนั่งด้นด้นแท้นี่เหรอ จมม่วนบ่ นะโมตัสสะภะคะวะโต ใส่ละมันถือ
บ่ถือคือพระเจ้า
บ่ถือคือเขาแม่นบ่
ครับผม
โอ้ยพุ่นน่ะปลด เพิ่นปลดปลาแก้วบ่
ครับ
ปลาแก้วบ่
แม่นครับ
เออ เอาบ่ว่ากันครับผมพี่น้องครับ มันก็บาทได้บาทบ่ได้เนาะ เออบาทได้ก็บ่ได้ ประมาณอาทิตย์หน้าเนี่ยพี่น้องเด้อ พี่น้องถ้าเป็นผู้ใดสิมาอาทิตย์หน้าเนี่ยมาโลด ปลาขึ้นแท้เนาะแม่นบ่ อาทิตย์หน้าแม่นบ่จะตั๋วเขาได้ล่ะ ห้ามตั๋วเขาได้ อาทิตย์หน้าถึกแท้ว่าเอา เดี๋ยวได้สินั่งนี่เนี่ยบ่ไปไสดอกถ้าคุณไปบ้านเราเมื่อกี้ บ่ถือกันทั้งหมด
ท่านบ่สนาม
ฮะ
ท่านเขาบ่สนาม เอาถือปลาได้
แม่นบ่ พาไหน พาไหน
ผมเรียกปลาได้ว่า
โอ้บ่เห็นว่าเฮ้ยเฮาเพิ่งมาเนี่ยเฮาเพิ่งเลิกงานมาก็มาเฮามาแต่มันเปาะน่ะ
รถทางของหัน
ใช่ล่ะ โอ้ยถึงป้าบอกคันถึงป้าเนี่ยบอกนั่งเด้อสิ ได้ไหนล่ะหัวหน้าได้บ่ เอ้ย ถือบ่
กำลังได้กำลังมา
โอ้ยคุณนะพี่น้องครับ นี่แหละครับพี่น้องครับ แล้วแต่ผู้หมานผู้หมานแต่ว่า อาทิตย์หน้าผมฟันธงเลยพี่น้องครับป้ามันขึ้นแท้ล่ะพี่น้องเพราะว่า เขื่อนกันเขื่อนไอหัวหน้าเนี่ย มันกับตื่นปล่อยน้ำแล้วปิดตะกอนนี่ปิดที่นี่ป้ามันจะไล่ขึ้นมาไหน ป้ามันจะไล่ขึ้นมาท่วนมาราศีแล้วเขาไปพุ่นละไอ้พุ่นละ อาทิตย์หน้าถึงแท้ล่ะพี่น้องครับเอ้ยเอ้าเอ้าดูนะ มื้อนี้รู้สึกว่าสิบ่ได้ปลาเลยพี่น้อง แต่มื้อเช้าเขาเอาปลาใหญ่ขึ้นหลายโตอยู่ แต่ว่าก็ พี่น้องที่เป็นไอ้ เซียนปลาเพิ่นก็พยายามเข้ามาคอมเมนต์ในการหาปลานะ ฝั่งนี้บ่ถือพี่น้องครับ แต่มื้อเช้าเขาได้อยู่ เขาก็บอกว่ามื้อเช้าได้อีหลีนะ เงียบเด้อพ่อ เงียบเด้อบ่
เงียบเลย
ฮะ มื้อนี้บ่ได้แม่นบ่มื้อเช้าได้แม่นบ่
บ่
เอาคือมาคือบ่มาแต่เช้า
มาแต่เช้าอยู่บ่ถือ
อ๋อแต่เขาได้แม่นบ่มื้อเช้าแม่นบ่
เขาได้อยู่
เออเขาได้อยู่เด้อพี่น้องเด้ออีกประมาณอาทิตย์หนึงเดี๋ยวเขาปล่อยไฟ หัวหน้าเราเนื้อป้ามขึ้นน่ะ เออมันจะมีน้ำหนึ่งน้ำสองครับพี่น้องครับเขาเรียกว่าน้ำหนึ่งน้ำสองน้ำสองคือน้ำฝายหัวนาเนี่ยเขาจะขึ้น ใจเย็นพี่น้องครับถือว่าพี่น้องครับ พูดนะ จ้ะ น้ำหนึ่งน้ำสองไป เดี๋ยวพาพี่น้องไปรับชมบรรยากาศการหาอยู่หากินของ มื้อเช้าเขาได้อยู่พี่น้อง มื้อเช้าได้เนาะอ้ายเนาะ มื้อเช้าเขาได้อยู่เห็นบ่ ฮะ
อยู่มื้อเช้า บ่ายมา เที่ยงมา
บ่ายมากับมวย สมอยเล่นบ่ เออ เอา คันบ่ได้ก็ไปหาซื้อเอาเด้อพี่น้องเด้อพุ่น หม่องขายพุ่น เบิด หม่องซื้อของน่ะ เชิญชวนพี่น้องเข้ามา มาเที่ยวให้มันแบบว่าคึกคักน่ะ เออ โชคดีครับ เป็นสื่อกลางในการกระจายข่าวให้พี่น้องเบิ่งนี่แหละครับผม ไป ผมก็อยู่อำเภอราษีไศล แต่ว่าเบิ่งแล้วว่าปลามันขึ้นแท้แล้ว ตอนนี้ปลามันกำลังเดินทางมาจากไอ้ฝายหัวนา ตอนนี้ฮอดคูซอดแล้ว <laughs> อาทิตย์หน้าหาจังหวัดราษีไศลนะ เจอพี่น้องครับผม โอ้โห นะ โอ้ เต็มระบายน้ำ ปกติปลามันจะแล่นขึ้น แต่ที่นี่ปลามันบ่แล่นขึ้นพี่น้องครับ ดูนะ ไป ย่างให้เบิ่งเด้อ <coughs> ทางนี้จะเป็นหัวเขื่อนน่ะ หัวเขื่อนครับ มื้อปีนี้บ่มีผักตบชวาน่ะ บ่แม่นปลาบ่มีเด้พี่น้อง แต่ปลาบ่ทันขึ้นเนี่ย ถ้ามันขึ้นมาเทื่อนึงเนี่ยพี่น้องเห็น ตักเอาน่ะ มันสิแล่นมาเป็นฝูงบักใหญ่เลยพี่น้อง ฝูงหนึ่งก็ประมาณเป็นหลายหมื่นตัวน่ะ มันขึ้นมาก็ตักเอา เขาก็ซ่อนเอาทีนี้ ปลาขาว ปลาขาว ปลาสารพัดปลานั่นล่ะ เอา ให้พี่น้องเบิ่งเด้อ นี่สันเขื่อน สันเขื่อนหม่องนี้มันดีอย่างหนึ่งคือ มันเป็นทางไอ้เส้นนี้มันสิไปไอ้อำเภอบึงบูรพ์ จังหวัดศรีสะเกษนะ เออ รถ 10 ล้อก็จะมาแล่นเด้อพี่น้องเด้อ มันสิพังเขาน่ะ เฮ็ดมา เอาดิ แล้วว่า เอาละเว้ย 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 เอา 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 ลุย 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 อ้าว ลูก วันอาทิตย์เขาก็มาหาอยู่หากิน หว่านที่ละลูกไป ฮะ รอเบ็ดบ่ เออ รอเบ็ด รอเบ็ด สวัสดีจ้า คนสวย คนงามของจักรวาล นี่ขึ้น อันนี้ยังปลายังแม่นี่ ฮะ ปลาบึกบ่
เอาไว้มื้อเช้านี่บ่ครับ
ปลาบึกเด้อ ปลาบึกเด้อพี่น้อง ถืกโลเท่าใดแม่ คุณแม่ ปลาบึกนี่ ฮะ โลร้อยบ่ เออพี่น้องกับโลร้อยเด้อพี่น้อง ถือก็งัวก็หมูเด้อพี่น้องเด้อมาหาซื้อไว้ในตลาดสมแพงก็ งัวนี่โล300อันนี้ปลาสมเท่าไหร่
โลละ120ค่ะ
120เนาะ ปลาเก็ตเท่าไหร่แม่ขายเท่าไหร่
โลละร้อยค่ะ
ร้อยเนาะปลาแพเท่าไหร่
ปลาแพ80
80
ค่ะ
อย่าลีลาจัดพี่น้องครับอยากมากมากหรอกเขื่อนราษีไศลนะมาหาอยู่ท้ายเขื่อนนะพี่น้องเด้อเออมา
ได้กินแน่นอน
ได้กินแทนละอันนี้ปลายังนี่
ตัวนี้ปลาขาวค่ะ
ปลาขาวเนาะถือเท่าไหร่ครับ
ปลาขาวเท่าไหร่เปลือกเอ้ย
เท่าไหร่เอื้อย เท่าไหร่เอื้อยโอ้แพรพร้อมรับ
ปลาขาว
ชื่ออะไรแค่
โอ้พี่แพรเนาะพี่มาใช้ครับผม
อยู่ทุกพ่อเนี่ย
นุพรว่าเออเกษตร
มานี่มานี่ฝน
เออคนงามจักรวาลเนี่ยใส่เสื้อนี่ไปลูกไประวังลูก ซื้อเพิ่นจะตัวหนึ่งบ่พี่
2 โล 7
เออ2 โล 7ก็ประมาณ200กว่าบาทเนาะบ่แพงพี่น้องครับ พี่น้องมาหา อย่าไปหากินเด้อหมูกินง่อยมาหาซื้อปลาเนี่ยถือ โชคดี youtube thailand โชคดี youtube thailand บ่ได้มาดูๆเด้อพี่น้องครับนานๆมาเทื่อนึงเนี่ย ไปเบิ่งช่องผมพี่
โอ้
โชคดี youtube thailand ผมไปตลาดงัวเด้
โอ้ครับ
ผมไปขายงัวอยู่บ้านจำปอย
โอ้ครับไป
เออ
โชคดี
โชคดีโชคดี youtube thailand น่ะเออเอา เดี๋ยวพี่เห็นพี่ต้องอ่ะ คุณลูกโอ้คุณลูกไปกินปลาลูกเนาะ คนมาแล้วเว้ยพี่
ตกก็ตก
เอาแต่ว่าต้องลบกล่องหน่อยนึง ขึ้นมาตลอดบ่ฮะเจ๊ไปตลอดบ่ มาตลอดเนาะเอาเพิ่นกำลังเฮ็ดเด้อ
โลกปลุกก็ว่าทำไรชัดอีกแล้ว
มีเบอร์โทรบ่ล่ะเวลาไอ้แฟนคลับอยู่ทางต่างจังหวัดเขาโทรมาถาม ส่งได้บ่บ่ได้เนาะ ถ้ามันอยู่แค่นี้ก็ส่งได้เนาะ
จ้า
อ่ะมีเบอร์โทรบ่ล่ะ
บ่มีค่ะ
บ่มีเนาะซื้อหยังร้านหยังซื้อร้านหยังก่อ
การเจต้อม
เจ๊ต้อมเนาะอยู่ท้ายตลาดเนาะ เออ คนงามของจักรวาลมันไม่ให้พ่อใหญ่ดูนะลูกคนงามจักรวาล
เอาไป ต้มครับ
จ้ะต้มก็ได้
ปลาปากก็จะแบบ
โลละร้อยพ่อเอ้ย
เนี่ยถามเอ้ยนะ
เจ๊
ปลาเก็ตเท่าไหร่ เขาถามปลาเก็ตเท่าไหร่
ร้อยค่ะโลละร้อย
โลละร้อย
ตัวนี้ก็ร้อยโอ้ตัวนี้ตัวนี้ก็ไม่เก็ต ลวกกินเลยเนาะ
อู้ตัวนี้นะแซ่บเนาะพี่น้องครับเด้อ งัวโลละ300หมูโลละ180เนี่ยกินปลาดีกว่าโลละ100พี่น้องครับ เนาะพี่น้องมาเด้อมาเด้อ อย่าลืมครับพี่น้องครับโชคดีทุกแลนด์นี่มื้อนี้มันออกประกาศอยู่ไอ้ตลาดงัวไอ้ตลาดวัว ไอ้ ตลาดปลาอยู่ที่ อำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษครับฝายราษีไศลนะ เชิญชวนพี่น้องเด้อพี่น้องมา นักท่องเที่ยวก็เริ่มมาเลยพี่น้องครับ คอยมา ซื้ออุดหนุนกันไปครับผมพี่น้องครับเพราะว่าหนึ่งคือ ปลานี่หามาจากเนาะเอ้ยเนาะหามาจากเขื่อนเฮาเนาะ เขื่อนเฮานี่น้ำมันเป็นน้ำธรรมชาติอยู่แล้วจังได๋ก็ปลาก็ดีอยู่แล้ว คุณนะปลาเพิ่นเต็มมาญาอยู่พี่น้องครับผมเต็มมาญา แต่ปีนี้มันซื้อมาหน่อยๆเนาะ
ค่ะหน่อยอยู่
ปลาคนหน่อยเด้ พี่ก็ว่ามันหน่อยทุกปีมันเป็นแนวนี้เพราะว่าทุกปีนี่แย่งกันแย่ง
บ่ค่ะทุกปีหลาย
สุปีนี่แย่งเหยียบตีนกันพี่น้องครับแต่ปีนี้เพราะว่า
ทุกปีนั่นได้3 โล 100แล้วปลานั่นปีนี้ยังบ่มีพอโลอยู่
กับ บ่เป็นหยังพี่น้องครับก็สู้กันไปนะมันเกิดจาก ความแห้งแล้งของ เอาฝนก็มาแล้วทีนี้เอา
มันเกิดจากมันท่วมปีที่แล้วมันเบิด
โอ้มัน
มันเลยไปซี่ปีกายแปะปลาน้ำชีไม่ขึ้น
แม่นบ่
ปีนี้น้ำชี
แม่นบ่
เยอะ
เอาก็ตามนั่นล่ะพี่น้องครับ
ในบรรยากาศแล้วในบรรยากาศแล้วฝนตก
ครับผมพี่เข้าไปเบิ่งตามผมนะโชคดีทุกไทยแลนด์พี่เห็นผมช่อง ไปพี่น้องครับผมคนราศีสไลด์กลับมานานๆมาเทื่อนึงบ่ได้มาดูเด้อพี่น้องครับผม ไปแวะไปขายงัวไหม
โอ้
โอ้ปลาพอซื้อเนาะงัวโล300เด้
เนี่ย
งัว300กินปลาเดี๋ยวโล <laughs> คุณน่ะหัวหลอกกากๆเลย
อืม
แน่นอนล่ะ
อยากเอาปลาตัวเล็ก มักบ่คือกัน
คนงามของจักรวาลเอ้าลูกเอาตัวไหนลูก
ปลาตัวเล็ก ไหนชี้สิตัวไหนปลาตัวเล็ก
ขอบคุณหลายพี่น้องครับที่เขามารับชมเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวไอ้ทั้งช่องดีขออนุญาตกลับรอเพราะว่าแบตเตอรี่สิหมดแล้วสิกลับบ้านแล้วฝนสิห้ำแล้วนี่ รถจอดฟังหุ่นเด้ จอดอยู่ <laughs> อย่างมาขอบคุณหลายครับที่เขามารับชมครับผมมีทุกร้านนะพี่น้องบ่แม่นร้านนี้ร้านนี้ก็มีครับพี่น้องครับ มาจากไหนคุณแม่มาจากไหนครับ
จากสุวรรณจ้า
สุวรรณภูมิบ่
จ้า
เป็นไหนมื้อนี้ดีใจบ่ ได้เห็นบ่นี่แหละครับฝ่ายรัสเซียเลยอ้าวคุณแม่คุณลูกคุณลูกเอ้าคุณลูกคุณลูกเอาระวังลูกอะ สวัสดีพี่น้องครับฝนอะไรล่ะพี่เนย <laughs>